เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ ศึกฟุตบอลวันที่ 29 กรกฎาคม 2024 เอาบอลมานี่ ขอพูดถึงคู่การแข่งขันปิโตรูโปเอสติพบกับราบิดบูคาเรสต์มาพบกับแผนการเล่นของนักเตะเปโตรุสโพเยสติกันเลยแล้วกันนะครับ น่าจะปรับเปลี่ยนการเล่นในตำแหน่งที่ผ่านมาได้พ่ายให้กับดินาโมเละเทะตามระเบียบเลยแล้วกันนะฮะ กับแผนการเล่น 4-2-3-1 น่าจะพกเกมรุกและเกมรับตั้งรับแบบจบสกอร์เร็ว มาพูดถึงราบิดบูคาเรสต์กันบ้างเลยแล้วกันนะครับนีเลเนอร์ตำนานเซติกที่มาเป็นกุนซือราบิดบูคาเรสต์วิเคราะห์การแข่งขัน 2 เกมแรกน่าจะผิดหวัง แต่ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย ผมให้เลยแล้วกันนะฮะ กับสกอร์เปโตรุสโบเอติ 1 ลาบิดชนะใสๆ 2 เอาบอลมันในขอฟาดคู่นี้เลยแล้วกันนะฮะ มาพูดถึงคู่บอลบี้เจอกับเวเจลด้วยแล้วกันนะฮะ กับคู่นี้วันที่ 29 กรกฎาคม แผนการเล่นนักเตะสำคัญของบอร์ดบี้นะฮะ เจ้าบ้านได้เสมอเดือดวีบอกสุดมัน 3-3 ในเกมเปิดสนามบอลลีกอีกครั้งนะฮะ ไม่มีตัวเจ็บหรือโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามานอกจากหน้าที่เดิม แต่ผมมองดูว่านะครับนะฮะบอร์ดบี้พกการเล่นมาที่ 3-4-2-1 มาพูดถึงเวเจนกันบ้างนะฮะฮาชาเรเดอร์เป็นประเดิม 2-3 ที่เหลือก็พร้อมประจำการตามตำแหน่ง 3-4-2-1 นะฮะ ผมวิเคราะห์การแข่งขันเลยแล้วกันนะครับกับคู่นี้ มองดูว่านะครับเกมคาดการณ์นะฮะสกอร์ที่คาดไว้บอร์ดบี้ชนะ 2 เวเจล 0 จบสกอร์บอลเต็งเร็วๆแบบนี้เลยและกันกับเอาบอลมาเน่ มาดูคู่สุดท้ายกันเลยแล้วกันนะฮะวิเคราะห์นะฮะการแข่งขันโซน่าช่วงหลังฟอร์มแย่แพ้ถึง 3-4 นะฮะนัดที่ผ่านมาในเลขขณะที่สถิติที่พ่ายให้กับ 2-2 ในเกมล่าสุด อย่างไรก็ตามนะฮะ แข่งพาชนะได้ถึง 10 จาก 13 แมตช์ล่าสุดทีเดียว ผมมองดูว่านะครับสกอร์อีกคู่หนึ่งของโซน่าเจอกับโกเตเบิร์กนะฮะผมให้โซน่าเลยแล้วกัน 2 โกเตเบิร์ก 1 พาดวิเคราะห์กับเอาบอลมาเน่ 3 คู่ช่ำๆจัดแบบสกอร์บอลเร็ว ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักหลังสิทธิ์จบในที่เดียวแน่นอน